บทก่อนนี้เป็นการซ่อนแสดงคำถามภายในฟอร์มเดียวกันนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าคำถามมันมีมากมายในแต่ละเรื่องที่ต้องการซ่อนแสดง บางทีก็ไม่เหมาะที่จะอยู่ในฟอร์มเดียวนะครับ การอยู่แยกฟอร์มก็ต้องมีเงื่อนไขในการเปิดฟอร์มคล้ายๆกับซ่อนแสดงนะครับ นี่คือบทที่ สิบแปด จะพาทำให้ดูเป็นลำดับนะครับ สมมุติผมมีฟอร์มอยู่ สาม ฟอร์ม ฟอร์มประวัติ ฟอร์ม pregnant ฟอร์ม monkhood เนี่ยนะครับ ฟอร์มประวัติผมก็เพิ่มตรงนี้เข้ามาเพื่อที่จะให้มันเป็นเป็นโค้ด การให้เป็นโค้ดนี่ผมตั้งเป็น auto number นะครับ ประเภท auto number prefix ด้วยตัว A แล้วก็มี สาม ตำแหน่ง digit นะครับ อันนี้จะทำให้เราได้หมายเลขประจำตัวผู้ตอบโดยไม่ต้องระบุชื่อ แต่ก็ให้รู้ว่าเป็นใครนะครับ คือหมายเลขอะไร แล้วก็ตรง advanced setting เนี่ย ก็ force เลย force auto generate นะครับ ก็คือไม่ต้องคีย์ข้อมูลพูดง่ายๆมันก็เลยไม่ พอคลิกอย่างนี้ก็เลยไม่มีที่ให้คีย์นะครับเอาละฟอร์มที่ สอง ที่ สาม ก็จะเป็นรายละเอียดที่ถามนะครับ เปิดมาก็จะถามว่า ถ้าบอกว่าเป็นท้องนี่นะนะครับ ก็ feeding แบบไหน อันนี้คือสมมติคลอดละ <laughs> feeding แบบไหน always almost always some never อันนี้ก็ของผู้หญิง อันนี้ก็ของผู้ชายนะครับ meditation ไหมถ้าบวชอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าดูจึง entity relation diagram เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ คือต้องจอยกันนะครับ ต้องจอยกันก็คือเนี่ยครับคำถามนี้เราต้องจอยโค้ดนี่ต้องจอยไปที่ history นะครับ เอ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ display เป็นโค้ดออกมานะครับ เพื่อที่จะเวลาคีย์ข้อมูลก็ต้องก็ต้องตรงกันนะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องอบอกว่าเป็นเป็นรหัสที่เท่าไหร่ก่อนนะครับรหัสที่เท่าไหร่ตรงนี้มัน generate เองเราก็จะได้เห็นเลยนะครับ โอเค ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ต้องทำอะไรเนี่ย เราก็จะทำแบบนี้นะครับ เวลาเวลาเราใช้ สมมุติคนแรกไปถามท่านยินดีไหม เขาก็ตอบมาเป็นผู้ชายมังโหดไหม yes ถ้า yes submit ปุ๊บเนี่ยนะครับ หรือ no ก็เหอะ submit ปุ๊บเนี่ยก็ไปถามต่อไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างเฉยๆพอ submit ปุ๊บเนี่ยก็ต้องมาเปิดอะไรครับ มาเปิดฟอร์มผู้ชายเห็นไหมครับ เปิดฟอร์มผู้ชาย ก็จะค้นหาอ๋อโอเค เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นี่คือคนแรก เพราะมัน force generate ไปแล้วนะครับ แล้วก็ meditation หรือเปล่าเนี่ย ต่อให้บทมีบทก็ถามมาแหละนะครับ บ้างหรอกอะไรเงี้ย ก็ ก็จบเนี่ยครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าถามเป็นเรื่องของผู้หญิงนะครับ มันก็จะไม่ถูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของผู้ชาย เนี่ยเราก็เลยจะต้องอมีการ set up เพื่อให้ฟอร์มแรกเนี่ย ถ้าเกิดว่าตอบเป็น เป็นตอบส่วนของผู้ชายเสร็จก็ไปเปิดฟอร์มที่เป็นสำหรับผู้ชายนะครับ วิธีการก็คือมันจะต้องลงโค้ดนะครับ อันนี้ก็ฝึกเป็นการใช้งานของ after event นะครับ ให้เรา copy ตรงนี้มาเลยนะ Copy มาแล้วไงครับ Copy มาวางที่นี่ ในฟอร์มนี้นะครับ ในฟอร์มต้นทางนี่แหละ คลิก setting add on script ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้จะเป็น on load on load ก็คือว่าพอเปิดขึ้นมามันทำงานนะครับ มันจะเป็นต้องเป็น form event เพราะว่าต้อง submit ก่อนถึงค่อยไปเปิดอีกฟอร์มหนึ่ง ใน form event เนี่ยมีตรง advanced setting อยู่นะครับ ซึ่งก็คือการใช้ JavaScript นั่นแหละ ก็ paste ลงไปเลย paste ลงไป เออมีตัวหนึ่งที่มันไม่ต่อกันนะครับ ให้เราเนี่ยครับ ให้เราเคาะ back ให้ขึ้นมาที่นี่นะครับเพราะมันเป็นแท็ก แท็กมาปิดตัวนี้ ตัวแท็กเปิดแท็กตรงนี้ มีอื่นอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ อีกอันนึงเนี่ยครับบรรทัดที่สองปุ๊บ ครับ บรรทัดนี้ก็ใช่ แท็กขึ้นมาปุ๊บ น่าจะหมดละ นี่อันแรกนะครับ อันที่สองก็คือเนี่ยครับ ไอ ดี ไอ ดี ที่จะให้เปิดกรณีที่ อ้าว เราเห็นว่าวันนี้เป็น result data sex เท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าหนึ่งไปชาย ถ้าสองไปหญิง เพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องเป็น submit ก็คือเป็น after after save อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าข้อมูลของฟอร์มนี้ก็ได้ไปครบก่อนอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าติ๊กปุ๊บแล้วก็ไปซะเมื่อไหร่นะครับ ก็เอาตามนี้เลยก็ได้จะได้ไม่งงนะครับ ก็มาที่นี่ form event อ่า ก็คือถ้าเซ็กเท่ากับหนึ่งถ้าเซ็กเท่ากับสองเพราะว่า ถูกต้องละ ในตัว คำถามนะครับ ก็คือเซ็กเท่ากับหนึ่งก็คือตรงนี้ ก็คือดูโค้ดด้วยนะครับเซ็ก หนึ่งคือชายสองคือหญิงนะครับจำไว้ ชายไปไหนเราก็มาเปิดฟอร์มนี้ครับ ชายไป ฟอร์มสามเราเปิดฟอร์มสามขึ้นมาแล้ว Copy เอา ไอ ดี ของฟอร์มที่นี่เลย Copy ปุ๊บ นะครับ Copy ไปแล้วก็ไปเปิด Form History ตรง Setting Advanced ชายก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็แค่ตรงนี้แหละ ดับเบิลคลิกมันก็ รวบให้หมดนะครับ แล้วก็ paste ลงไป นี่อันแรก คราวนี้ขี้เกียจไปปิดไปเปิดอีกแล้วก็ Open New Tab ได้นะครับ แล้วก็เอา pregnant เป็นผู้หญิงหญิงคือสอง ก็เอา ตรงนี้ ดับเบิลคลิกเราก็ได้ละ Copy เอา แล้วก็ไปวาง ตัวนี้ ดับเบิลคลิกมันก็ รวบให้ paste แค่นี้แหละครับ ไม่ต้องเซฟต้องอะไรเพราะมัน auto save อยู่ละ อ้าว ลองดูครับ จริงๆ เราไม่ได้ใช้ที่ EzForm เมนูนี้หรอกนะครับ เราไปใช้ที่ โมดูลก็ต้องไปเรียงในในโมดูลก่อนอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าจะทำตรงนี้หรือว่าส่งตรงนี้เป็นโทเค็นให้ คนเขากรอกทางอินเทอร์เน็ตทางไลน์นะครับ ก็ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เหมือนกัน สมมุติเราลองใช้เราก็คลิก Preview เลย ยินดี ผู้ชายเราก็กรอกไปก่อน ผู้ชายก็บอกว่า yes สมมุตินะ Submit อืม ทำไมไม่ work เราก็มาดูครับ ตรง history setting อุตส่าห์ใส่ตรงนี้ถูกต้องหมด อ๋อ เราลืมคลิก enable มันนะครับ อย่าลืมนะครับ คลิก enable ตรวจแล้วก็ ตามนี้นะครับ เปิดแล้วก็ครบครบ นี่แต่สุดท้ายก็คือต้องปิดแบบนี้แหละยกเว้นไอ้พวกนี้นะครับ นี่นี่คือจบคำสั่ง จบคำสั่ง Else สั่งจบคำสั่ง โอเค อ่ะ แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะครับ ให้ enable ลองดูครับ ยินดีไหมยินดีถ้าเป็นผู้ชายก็ตอบไปก่อน Submit ปุ๊บ ก็ผู้ชายก็ขึ้นมาให้กรอกตามเลยเนี่ยครับ เรียบร้อย คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเราก็จะมาอ้าวลองมาลองผู้หญิงลองผู้หญิงคราวนี้ครับปุ๊บ เป็นผู้หญิงปึ๊บก็เปิดผู้หญิงมา pregnant นะครับ almost always ก็เสร็จเนี่ยครับ นี่คือการทำงานของ JavaScript after save after event นะครับ ที่เป็นตัวอย่างให้ฝึกตรงนี้ด้วย แล้วก็สำหรับกรณีที่เปิดกรอกฟอร์มแล้วให้เปิดอีกฟอร์มหนึ่งตามเงื่อนไขครับ ก็จะได้ใช้ประโยชน์ในหลากหลายกรณีทีเดียวครับ